หน่อไม้ในสวนต้มย่านางจืดๆพร้อมไปทำต้มกระดูกหมูแซ่บๆแล้วนะครับตามไปชมกันเลยครับ ต่อไปก็ตุ๋นกระดูกหมูให้เปื่อย ตั้งน้ำพอเดือดใส่กระดูกหมูที่หมักรากผักชีพริกไทยกระเทียมลงไปนะครับใส่ลงไปเลยครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณสักยี่สิบนาทีพอให้กระดูกหมูเปื่อยนะครับตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆ ระหว่างที่เราตุ๋นก็ตักฟองออกเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้น้ำต้มจืดของเราเนี่ยใสครับน่ากินตักทิ้งไปเลยครับ หมูเริ่มเปื่อยแล้วครับปรุงรสด้วยเกลือใส่เกลือลงไปเลยครับ แล้วก็ก้อนปรุงรสนะหนึ่งก้อนใส่ลงไปเลยครับ หลังจากปรุงรสเสร็จก็ใส่หน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้วนะใส่ลงไปเลยครับ รอให้เดือดสักครู่นะครับเดี๋ยวมาชิมรสกันครับ ต้มหน่อไม้ใส่กระดูกหมูเดือดแล้วนะครับมาชิมกันเลยครับ หน้าตาน่ากินมากครับ ชิมกันครับรสชาติจะเป็นยังไง เป็นยังไงครับ
อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ
โอเคครับ